เราก็เลยทักไปถามเขาว่าไหนเงินที่จะคืนเขาก็บอกว่า เงินน่ะในตู้อ่ะมันต้องมียอด10,000พี่ต้องโอนเงินมาเพิ่มอีก3,001 บาท เพื่อให้ครบ10,000
เรียกเงินเรื่อย
เรียกเงินใช่บอกว่าเป็นแบบตู้ระบบแต่ระบบอัตโนมัติ เราก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ ไม่ได้โง่นะคือ มันไม่มีการที่แบบตู้ตัดอัตโนมัติ เงินครบ10,000แล้วจะโอนคืนได้ อันนั้นคือเราก็นั่นแล้วนะเราก็บอกขอเงินคืนไม่ซื้อ แต่ทางเขาก็ ไม่ซื้อไม่ได้ เอารถมาแล้ว
ๆอืม
เราก็แบบอ่ะ ตอนเนี้ย เรา ให้เงินเขาไปอ่ะ แทบจะเท่ากับ จำนวนรถละ
อืม
มันหมื่นกว่าแล้วมันขาดอีกแค่501
ค่ะ
บาทแล้วจะครบแล้ว เขาเรียกเงินก้อนนี้
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าออกให้ก่อน ออกให้เราก่อน
อืมโอเคสุดท้ายก็คือพอเหมือนเราจะรู้ว่าเขาหลอก บล็อกเราเลยเหรอคะ
ไม่บล็อกค่ะทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้โดนบล็อกนะคะ
อ๋อ อ๋อแต่รถก็ยังไม่ได้
เขา แต่รถก็ไม่ได้ค่ะแล้วก็ รอบสุดท้ายรอบนี้คือรอบที่เรารู้แล้วแหละว่าเราโดนหลอกแต่เขาเราก็ยังคุยกับเขาต่อแล้วก็
ค่ะ
ยอดสุดท้ายที่โอนอ่ะ
ค่ะ
คือ501 บาทครบ16,000เลยเราก็โอนไปเพราะ
อืม
ทั้งที่เรารู้ว่าเราโดนหลอกแล้วเหมือนกัน
แล้วณตอนนี้ที่เราอยากให้ทนายเลิศช่วยอะค่ะ
ค่ะ
ทำไมคะเนื่องจากคดีเราไม่คืบเหรอหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่คดีไม่คืบค่ะเพราะว่าของหนูอ่ะคดีเพิ่งเกิด
ค่ะ
แต่ หนู อยาก ให้คนทำผิดอะค่ะเขา
ใช่
รับโทษอะค่ะ
อยากเตือนภัยนะ
จากเตือนภัยด้วยใช่
ค่ะรบกวนหนูเอาทยอยเอาเพจอะไรมาโชว์พวกพี่หน่อยเริ่มเพจจากเพจ เพจที่ได้ค่ะหนูโชว์เหมือนเล่าจากนี้เหมือนเรามีเห็นเพจอะไรนี่จากพี่คนนี้ให้เขาถือ
ถือมาอ่ะ ถือเลย ตัวเพจ นี่อ่ะช่วยกันถือหน่อยอ่ะจุมาถือหน่อย
ให้น้องเขาถือไม่ให้พี่น้องผู้หญิงอธิบาย
เอาหน้าเพจมาเลยดิ
ช่วยกันถือนี่
เลยพี่
เอาหน้าเพจมาเลยเออเอา
มอเตอร์ไซค์ นี่มา
เห็นจากเพจนี้ค่ะน้องผู้หญิง
หน้าเพจ เอาหน้าเพจมา
อ่ะน้องคนเดียวเลยลูกอ่ะ
เออ
แล้วหนูให้พี่เขาช่วยถือเลยอ่ะเริ่มจากอะไรคุณ search แล้วเห็นเพจนี้
นี่ค่ะ
อ่ะ
ทีละใบ
อธิบายไปเลยลูก
อธิบายนะคะอันนี้เป็นเพจที่ search อันนี้เป็นเพจที่ search เจอนะคะ
อ่ะเร็วๆได้นะลูก
ได้
อ่ะโชว์เพจก่อนโชว์เพจก่อนไม่ลูกไม่เป็น
โชว์ก่อนโชว์เพจก่อน
อย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบ
อ่ะเริ่มจากอะไรคะลูกเพจนี้ใช่ไหม
ค่ะเริ่มจากเพจ MN รถหลุดจำนำนะคะ
อือฮึ แล้วมันน่าจะถือมีผู้ยอดผู้ติดตามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เว็บไซต์ก็ไม่มีประวัติเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วรถที่หนูเล็งไว้คือรุ่นไหนคะค่ะหน้าต่อไปเลยค่ะ
รถที่หนูเล็งไว้คือฟิลาโน่ค่ะ
ค่ะ
ยี่ห้ออะไรฮะ
ในนั้นมันบอกอะไรที่
ยามาฮ่าฟิลาโน่ในนั้นเขาบอกว่าราคา 16,000
ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว
อ่า เออ
นะครับ
ราคาจริงประมาณ
ตลาด
60,000 กว่าค่ะถ้าราคามือหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้รถที่เขาบอกว่าถ่ายมาจากไหนคะตอนที่คุยอ่ะ อ่ะดูก่อนนะดูก่อน
เขามาจากไหนเขาภาพมาจาก
เนื้อไข่มีอะไรได้บ้างภูมิใจอะไรบ้างคะน้องอ่านที่ฟังหน่อยค่ะ
ราคานะคะ แล้วก็ของเดิมแท้ไม่เคยล้มไม่เคยชน
อืม
ไมล์ 6,000 โล กุญแจมีให้ครบ2ดอก เครื่องเดิม รถดีพร้อมใช้งาน เล่มเขียวทะเบียนครบ พรบภาษีปี 66 เล่มเขียว ทะเบียนเอกสารครบถูกต้องตามกฎหมายรับประกันการโอน 100% สนใจทักแชทมา
อืม อืมโอเค
เหตุผลที่ตัดสินใจซื้อเพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะราคามันถูกค่ะ
อืม
กับประกอบว่า
แล้วเขาบอกว่าคันนี้เลยใช่ไหม คันนี้เลยเหรอที่เขาบอกว่า
อันนี้คือครั้งแรกที่เราถามไปนะคะตอนเดือนกุมภาแต่เราซื้อจริงอ่ะ
เออ เออ
เดือนเมษา
เออ
เราถามไปอ่ะ เดือนกุมภาแล้วเราก็เว้นช่วงไปเลยเพราะเราไม่มีเงินตอนนั้น
เออเออ
เราเก็บเงินเพื่อมาซื้อ
เออ
ทีเนี้ยพอ
16,000
ใช่ ทีเนี้ยพอเมษาเราพร้อมซื้อแล้ว เราก็ทักไปใหม่ อันนี้เป็นคำถามเรื่อยๆเรื่อยๆแบบคำถาม
รูปก็คือในโปรไฟล์เป็นใครไม่มีแสดงหน้าเป็นตัวตนใครเลยใช่ไหม
มีค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องจำไม่ต้องโชว์
ก็นี่นะคะเขามีบัตรประชาชน
เป็นแค่ครึ่งครึ่ง
เขามีบัตรประชาชนแนะนำตัวว่าเขาเป็นแอดมิน ใช่ว่าการันตีว่าเขาส่งแน่
โชว์ดูหรือเปล่ารู้แต่โชว์เชื่อ ไม่ใส่เชื่อ อ๋อมีการคุยกันตลอด โชว์เอกสารให้หนูโชว์พี่ได้นะโอเค
ก็เรา ได้ค่ะ
โอเค ครับ
ก็ เขาก็แจ้งเลยอะค่ะว่าต้อง
สุดท้ายของเงินคืน
ถ้าจะปิดการขายอะ
อ่าสุดท้ายของเงินคืนมีไหม
เราขอเงินก็คือมีไหม
มีค่ะ
อันนั้นคืออะไรคะลูกผู้ชายเขาอ้างอะไร
ลูกเขาอ้างว่าเขากำลัง ทำเอกสาร ให้